สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมาขอแนะนำนะคะ เห็ดหลินจือกับการรักษาโรคภูมิแพ้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ บทนำนะคะ โรคภูมิแพ้นะคะ เป็นโรคที่เกิดจากร่างกายของเรานะคะ ที่มีปฏิกิริยาโต้ตอบนะคะ สารก่อภูมิแพ้นะคะ หรือ stimulant นะคะ หรือแอนติเจนนะคะ ที่มากระตุ้นนะคะ ร่างกายค่ะ โดยนะคะ สารกระตุ้นการเกิดภูมิแพ้เนี่ย ก็จะมีนะคะ ปัจจัยการกระตุ้นนะคะอธิบายนะคะ
โดยจะขออ
เน้นไปที่โรคภูมิแพ้ของระบบทางเดินหายใจนะคะ
อยู่นะคะ
อาการของระบบทางเดินหายใจที่มีอาการภูมิแพ้นะคะ เช่นน้ำมูกไหล จาม คันนะคะ คัดจมูกนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ย โรคภูมิแพ้อากาศเนี่ยอาจมีอาการรุนแรง เช่นไอ แน่นหน้าอก หรือถ้ารุนแรงมากก็มีอาการหอบ มีอาการหอบหืด สาเหตุของโรคภูมิแพ้นะคะ คร่าวๆในคนไทยส่วนมากนะคะ จะเป็นไรฝุ่นเป็นอันดับแรกนะคะ รองลงมาจะเป็นเกิดจากการแพ้ขน แมลงสาบ หรือรังแคของสัตว์เลี้ยง เช่น แมว สุนัข เกสรพืช เชื้อรานะคะ ส่วนการแพ้อื่นๆนะคะ ที่ พบได้นะคะ ก็คือการแพ้ นมวัวไข่นะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นระบบทางเดินหายใจเนี่ย คือจะมีอาการ แพ้อย่างรุนแรงค่ะ การรักษาอาการภูมิแพ้ทางเดินหายใจนะคะ พบว่าสารประกอบสำคัญในเห็ดหลินจือนะคะ มีส่วนช่วยนะคะในการยับยั้งนะคะ การสร้างฮิสตามีนนะคะ ของเซลล์ในร่างกาย แล้วก็มีบทบาทสำคัญนะคะ ในการลดกระบวนการอักเสบนะคะ เพื่อบรรเทาอาการนะคะ ไอจามคัดจมูก แล้วก็อาการผดผื่นคันที่ผิวหนังได้ด้วยค่ะ ค่ะ มาเริ่มกันที่สาเหตุของอาการของโรคภูมิแพ้เลยนะคะ หลักๆณปัจจุบันนะคะ ได้แบ่งสาเหตุของการเกิดโรคนะคะ เป็น 2 กลุ่มใหญ่นะคะ ก็คือกลุ่มพันธุกรรม กับกลุ่มที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมนะคะ โรคนี้นะคะ มีสาเหตุหนึ่งนะคะ จากพันธุกรรมนะคะ หากมีบุคคลในครอบครัวเป็นโรคนี้ก็อาจส่งผลให้อาการรุนแรงขึ้น แล้วก็มีการแสดงอาการแพ้นะคะ และก็แสดงออกมาของระบบต่างๆของร่างกายค่ะ ปัจจุบันนะคะ ก็คือเกิดอาการแพ้ได้นะคะ เมื่อมีปัจจัยกระตุ้นอื่นๆนะคะ มากระตุ้นนะคะ นอกจากพันธุกรรมแล้วเนี่ย แต่ คือพันธุกรรมอะค่ะ ทำให้มีอาการแพ้นะคะ แล้วก็เมื่อได้รับปัจจัยกระตุ้นครั้งที่2 เป็น secondary stimulant นะคะ เช่นจากฝุ่น ไร ควัน แล้วก็เกสรดอกไม้ ก็ทำให้มีอาการภูมิแพ้ทางเดินหายใจขึ้นค่ะ พันธุกรรมนะคะ โรคภูมิแพ้หลายๆโรคนะคะจะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่ามีพันธุกรรมนะคะเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะเช่นโรคหืดโรคแพ้อากาศหรือโรคภูมิแพ้นะคะในเด็กนะคะถ้าพบว่ามีการซักประวัติและพบว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นโรคภูมิแพ้ก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสมากขึ้นในการเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ โดยนะคะถ้าพบว่าคุณพ่อหรือคุณแม่นะคะคนใดคนหนึ่งนะคะเป็นโรคภูมิแพ้จะทำให้ลูกมีโอกาสเป็นโรคภูมิแพ้ได้ถึง 30-50% ค่ะแต่ถ้าบิดามารดาเป็นโรคภูมิแพ้นะคะทั้งคู่นะคะและให้กำเนิดบุตรบุตรจะมีโรคภูมิแพ้มากขึ้นถึง 50-70% ค่ะ ในขณะที่เด็กนะคะที่มีครอบครัวนะคะที่ไม่มีประวัติโรคภูมิแพ้เลยจะมีโอกาสเกิดโรคภูมิแพ้เพียง 10% ค่ะ สิ่งแวดล้อมนะคะเป็น กลุ่มที่2ก็คือสิ่งแวดล้อมนะคะเป็นปัจจัยที่สำคัญมากนะคะเพราะสารก่อภูมิแพ้ที่เข้าสู่ร่างกายเรานะคะเกิดจากสิ่งแวดล้อมทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสารก่อภูมิแพ้นะคะโดยการหายใจหรือการรับประทานหรือการสัมผัสเข้าไปทางช่องปากนะคะก็จะทำให้เกิดอาการทางจมูกได้นะคะ สารก่อภูมิแพ้นะคะบางอย่างนะคะสังเกตได้ยากนะคะเช่นเกสรเชื้อราในอากาศฝุ่นไรในบ้านโดยเฉพาะไรฝุ่นในที่นอนนะคะต้องเปลี่ยนที่นอนนะคะควรเปลี่ยนที่นอนวัน เดือนละ1ครั้งนะคะมีไรฝุ่นที่หมอนโซฟาและห้องรับแขกรวมถึงพรมค่ะ ปัจจัยร่วมนะคะที่ทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ยังรวมถึงอากาศเย็นมลพิษนะคะในอากาศจากควันรถ ควันโรงงานอุตสาหกรรมฝุ่นละอองจะทำท้องถนนแล้วก็ควันบุหรี่อีกด้วยค่ะ ส่วนปัจจัยการกระตุ้นนะคะการเกิดอาการของโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจนะคะอย่างที่บอกไปนะคะก็คือเช่น ฝุ่นไรควันและเกสรดอกไม้ค่ะซึ่ง พบได้บ่อยในชีวิตประจำวันของเรานะคะ รายละเอียดของอาการของโรคภูมิแพ้นะคะ ค่ะ อาการของโรคภูมิแพ้นะคะก็จะมีอาการนะคะ ได้ในหลายๆระบบของร่างกายนะคะ เริ่มที่ระบบทางเดินหายใจนะคะก็มีอาการตั้งแต่น้ำมูกไหลจามคัดจมูกคันจมูกนะคะโดยทั่วไปนะคะคนที่แพ้อากาศนะคะก็จะมีอาการ จามนะคะน้ำมูกไหลถ้ารุนแรงมากก็มีอาการไอร่วมด้วยค่ะแน่นหน้าอกและหอบเหนื่อยค่ะคล้ายกับอาการของโรคหืดนะคะ สาเหตุของโรคภูมิแพ้ของระบบทางเดินหายใจส่วนมากนะคะเกิดจากสารก่อภูมิแพ้นะคะ แล้วก็สำหรับในเด็กเล็กนะคะ ก็จะพบว่า มีการแพ้ทางเดินหายใจแล้วก็มีการแพ้อาหารด้วยค่ะเช่น นมวัวไข่นะคะ แล้วก็ถ้ามีการแพ้ทางเดินหายใจรุนแรงก็จะมี ทางเดินหายใจ หายใจคืดคาดได้ค่ะ นอกจากนี้ก็มีอาการทางผิวหนังนะคะ เป็นผื่นแพ้ผิวหนัง เช่นผื่นลมพิษนะคะ ผื่นแพ้สัมผัสได้นะคะ จากอาการภูมิแพ้ค่ะ อาการภูมิแพ้ทางระบบทางเดินอาหารก็พบได้นะคะ คือจะมีอาการปวดท้องอาเจียนนะคะ ถ่ายเป็นมูกเลือดนะคะ แต่ที่เกี่ยวกับอาการภูมิแพ้ทางเดินหายใจนะคะ โดยที่เป็นที่ระบบอื่นๆที่มีอาการรุนแรงมากขึ้นเนี่ย ผู้แพ้ก็จะมีอาการหอบเป็นลมพิษนะคะ หรือมีอาการช็อกนะคะ หรืออาจรุนแรงจนเสียชีวิตนะคะ หลังจากกินอาหารนะคะ ค่ะ หรือได้รับปัจจัยกระตุ้นนะคะ เช่นไรฝุ่น ควันค่ะ เกสรดอกไม้ค่ะ แล้วก็ขนของสัตว์เลี้ยงนะคะ พืชสมุนไพรนะคะ เห็ดหลินจือนะคะ มีชื่อสามัญว่าหลินจือมัสลูมนะคะ เห็ดหลินจือ เป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Ganoderma lucidum นะคะ เป็นยาจีนชั้นสูงนะคะ ที่ใช้กันมานานกว่า 4,000 ปีค่ะ ได้รับการบันทึกสรรพคุณไว้ในตำรา เซินหนงเปิ่นเฉาจิงนะคะ ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งชีวิต เพราะมีพลังมหัศจรรย์ในการบำรุงร่างกาย ชื่อพ้องของเห็ดหลินจือก็คือเห็ดหิ้งค่ะ ปัจจุบันนะคะ ประเทศไทยได้พบเห็ดหลินจือได้เกือบทุกภาคของประเทศนะคะ มีชื่อเรียกนะคะ แตกต่างกันตามท้องถิ่นนะคะ เช่น เห็ดหลินจือ เห็ดหมื่นปี เห็ดขอนไม้ เห็ดอมตะ เห็ดจวักงู เห็ดกระด้าง เห็ดไม้นะคะ ส่วนชื่อทางภาษาอังกฤษก็คือ Holy Mushroom ค่ะ แปลว่าเห็ดศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือบางครั้งเรียกว่า Lacquer Mushroom นะคะ เพราะมีลักษณะมัน Lacquer Mushroom นะคะ เพราะว่ามีลักษณะเหมือนเคลือบด้วยแลกเกอร์ค่ะ ในประเทศจีนนะคะ เรียกว่าหลินจือค่ะ ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ มีการเรียกชื่อว่า มันนันทาเกะนะคะ หรือหลินจือค่ะ ซึ่งเห็ดหลินจืออยู่ในวงกาโนเดอร์มาตาซี่ค่ะ ค่ะ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์นะคะ หลินจือนะคะ ภาษาจีนก็คือฉือจือนะคะ เป็นรูปร่มนะคะ ลักษณะเป็นรูปร่มนะคะ หมวกเห็ดเป็นรูปไตรูปครึ่งวงกลมหรือเกือบกลมค่ะ ผิวด้านบนแข็งนะคะ มีสีน้ำตาลอมเหลืองถึงสีน้ำตาลอมแดงค่ะ มันวาว พบเส้นที่ขอบเป็นวงนะคะ และรอย มีร่องนะคะ เป็นลักษณะวงรัศมี ขอบบางเรียบเท่ากัน มักโค้งงอเข้าด้านใน ผิวด้านล่างสีขาวถึงสีน้ำตาลอ่อน ก้านเห็ดรูปทรงกระบอก ติดด้านข้างดอกเห็ด สีน้ำตาลอมแดงถึงสีน้ำตาลอมม่วง มันวาวนะคะ สปอร์เป็นเม็ดเล็กละเอียดสีน้ำตาลอมเหลือง มีกลิ่นหอมอ่อนๆ รสขมและฝาดค่ะ ลักษณะหมวกนะคะ หมวกจะเป็นรูปพัด รูปหิ้ง เลยเรียกว่าเห็ดหิ้งนั่นเองนะคะ ถึงรูปครึ่งวงกลมค่ะ ขนาดประมาณ 9-13 เซนติเมตร ถึงคูณกับ 6.5 ถึง 10 เซนติเมตรค่ะ ผิวด้านนะคะ ถึงมันเป็นวาว สีน้ำตาลแดงถึงสีน้ำตาลแกมส้ม ขอบเรียบถึงเป็นคลื่นหยักมนกว้างสีขาว เนื้อหนาคล้ายไม้ สีน้ำตาลแกมส้มค่ะ รูนะคะเป็นกลม เป็นลักษณะเป็นกลมขนาด 5-8 มีขนาด 5-8 รูนะคะ ต่อตารางมิลลิเมตรค่ะ สีขาว ถึงสีเหลืองอ่อน หรือเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเมื่อแก่นะคะ ฤทธิ์การรักษาโรคนะคะ ตามแพทย์แผนจีนนะคะ มีข้อบ่งใช้นะคะ เนื่องจากเป็นยาที่สมุนไพรที่มีรสหวานสุขุมนะคะ ทำให้มีการใช้ในการบำรุงนะคะ หัวใจ ปอด ตับ ไตนะคะ บำรุงทำให้จิตใจสงบนะคะ แล้วก็ระงับไอ แล้วก็แก้หอบหืดได้ค่ะ แก้อาการหอบนะคะ ขนาดและวิธีใช้ก็คือต้มสปอร์ที่กระเทาะเปลือกออกนะคะ และรับประทานนะคะ 6-12 กรัมต่อครั้งค่ะ ส่วนที่ใช้ก็คือสปอร์ที่กระเทาะเปลือกออกนะคะ โดยมีสรรพคุณค่ะ เป็นยาบำรุงร่างกายนะคะ บรรเทาอาการอ่อนเพลีย แก้หลอดลมอักเสบเรื้อรังนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะ รักษาโรคหัวใจและช่วยให้นอนหลับได้นะคะ มีการรายงานศึกษาทางคลินิกนะคะ พบว่าเห็ดหลินจือนะคะ มีผลกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะ ในผู้ป่วยโรคมะเร็ง มะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ มะเร็งขั้นลุกลาม รวมถึงจากผลงานวิจัยนะคะ ยังพบว่าเห็ดหลินจือนะคะ มีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยามากมายนะคะ เช่น มีฤทธิ์เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกัน ฤทธิ์ต้านเนื้องอกและมะเร็งนะคะ ฤทธิ์ป้องกันเส้นประสาทเสื่อม ฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือด ฤทธิ์ลดไขมันในเลือด ฤทธิ์ต้านออกซิเดชัน แล้วก็ฤทธิ์ต้านการอักเสบค่ะ เห็ดหลินจือนะคะ องค์ประกอบของเห็ดหลินจือก็จะมี bitter triterpenoid นะคะ แล้วก็พวกโพลีแซคคาไรด์นะคะ bitter triterpenoid นะคะ เช่นพวก ganoderic acid BD แล้วก็ ganoderic acid C ซึ่ง ganoderic acid C นะคะ มีฤทธิ์ในการป้องกันการเกิดโรคภูมิแพ้ค่ะ ganoderic acid T ถึง Z นะคะ ซึ่ง ganoderic BD เนี่ยจะมีฤทธิ์ในการ รักษาโรคความดันโลหิตสูงนะคะ ส่วนสารโพลีแซคคาไรด์ก็คือ ganoderans นะคะ A and B ค่ะ ทำหน้าที่ในการลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ มีสารเบต้าดีกลูแคนค่ะ มีฤทธิ์ในการยับยั้งเซลล์มะเร็งนะคะ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกันด้วยค่ะ ต้านอนุมูลอิสระนะคะ เป็น biological นะคะ response modifier ค่ะ สารโพลีแซคคาไรด์นะคะ สารในกลุ่มนี้ที่อยู่ในเห็ดหลินจือมีหลายชนิดนะคะ ที่มีสรรพคุณทางยานะคะ โดยนะคะสารที่โดดเด่นในกลุ่มนี้ก็คือเบต้าดีกลูแคนนะคะ เป็นสารที่ช่วยฟื้นฟูประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงค่ะ เป็นสารตัวแรกนะคะ ในเห็ดหลินจือที่ค้นพบว่ามีฤทธิ์ต้านมะเร็งและลดอาการเสี่ยงนะคะ ต่อการเกิดเนื้องอก ลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็บำรุงหัวใจ เพิ่มประสิทธิภาพนะคะของเม็ดเลือดขาวค่ะ ต่อไปเป็นสารกลุ่มที่2นะคะ ก็คือสารกลุ่มไตรเทอร์พีนอยด์ค่ะ ไตรเทอร์พีนอยด์นะคะ สารในกลุ่มนี้นะคะ เป็นสารที่มีรสขมค่ะ ในเห็ดหลินจือนะคะ เขาเลยเรียกว่า bitter triterpenoid นะคะ เป็นสารที่ช่วยลดนะคะ ไขมันในตับ ลดความดันโลหิต ลดเบาหวาน ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ ควบคุมการก่อตัวของเกล็ดเลือด ช่วยชำระลิ่มเลือดนะคะ ลดไขมันในการอุดตันของเส้นเลือด ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งค่ะ และยังมีคุณสมบัติช่วยยับยั้งการหลั่งของสาร ฮิสตามีนนะคะ ก็คือแอนตี้ฮิสตามีน หรือแก้แพ้นั่นเองค่ะ และยังช่วยในระบบเผาผลาญในร่างกายให้ ทำให้ระบบเผาผลาญในร่างกายดีขึ้นด้วยค่ะ ส่วนสารกลุ่มสเตอรอยด์นะคะ สารในกลุ่มนี้ในเห็ดหลินจือก็คือกาโนสเตอโรนนะคะ กาโนสเตอโรนมีคุณสมบัติที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย คือมีฤทธิ์ในการลดพิษต่อตับ สารเยอร์มาเนียมนะคะ สารเยอร์มาเนียม GE content สารในกลุ่มนี้พบในโสมทั่วๆไป กระเทียม แต่มีมากในเห็ดหลินจือ เป็นสารที่ช่วยเพิ่มความจำ ขจัดสารพิษในร่างกาย ช่วยในการนอนหลับได้ดีขึ้น ช่วยให้ระบบประสาทส่วนกลางทำงานได้ดี ช่วยกำจัดสารพิษและสิ่งแปลกปลอมต่างๆนะคะ เป็นสารที่ส่งเสริม กระบวนการทำงานของร่างกายนะคะ ช่วยปรับสมดุลของร่างกายได้ดีขึ้นค่ะ สารเหล่านี้นะคะจะพบได้ในส่วนของสปอร์มากกว่าส่วนที่เป็นดอกเห็ดนะคะ และสปอร์ที่กระเทาะผนังหุ้มนะคะ จะมีฤทธิ์กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน และต้านมะเร็งได้ดีกว่าสปอร์ที่ไม่กระเทาะผนัง และส่วนดอกเห็ดนะคะ ส่วนการศึกษาทางด้านพิษวิทยานะคะ เห็ดหลินจือนะคะ พิษทั้งแบบเฉียบพลันและพิษเรื้อรังพบว่ามีความเป็นพิษต่ำมากนะคะ และมีความปลอดภัยหากใช้เห็ดหลินจือนะคะ ในระยะยาวติดต่อกันค่ะ ส่วนรูปแบบเภสัชภัณฑ์นะคะ ประเทศไทยนะคะ ได้มีการปลูกเห็ดหลินจือในเชิงพาณิชย์นะคะ มาเป็นเวลานานนะคะ มากกว่า 20 ปีนะคะ และมีการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เห็ดหลินจือในรูปแบบต่างๆนะคะ เช่นนะคะ นำดอกเห็ดมาหั่นเป็นแผ่นบางๆนะคะ แล้วก็อบแห้งไว้นะคะ นำเครื่องดื่มเห็ดหลินจือนะคะ มาทำเป็นเครื่องดื่มเห็ดหลินจือนะคะ เครื่องดื่มชาเห็ดหลินจือ กาแฟเห็ดหลินจือ และทำเป็นรูปแคปซูลค่ะ ข้อห้ามใช้นะคะ ควรระวังการใช้ในผู้ป่วยนะคะ ที่ได้รับยากดภูมิต้านทานทั้งนี้ เพราะเห็ดหลินจือนะคะ มีฤทธิ์เพิ่มภูมิต้านทานค่ะ ระวังการใช้ในผู้ป่วยที่ได้รับยากลุ่มป้องกันการเกาะกลุ่มกันของเกล็ดเลือดนะคะ เช่นยาแอสไพรินและยาวาฟารินค่ะ ทั้งนี้เพราะเห็ดหลินจือนะคะ มีฤทธิ์เสริมฤทธิ์ยาดังกล่าวค่ะ ค่ะ งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับการต้านฤทธิ์การหลั่งแอนตี้ฮิสตามีนของเห็ดหลินจือนะคะ โดยนะคะ งานวิจัยนี้ชื่อว่า Anti-Allergic Constituent in the Culture Media of Ganoderma นะคะ lucidum นะคะ 2 ค่ะ The Inhibitory Effect of Cyclooctasulfur นะคะ on Histamine Release ค่ะ โดยคุณเคทาซากะนะคะ กับเอ็มมิโอนะคะ กับเค อิซูชิและคณะนะคะ เป็นส่วนของภาควิชาฟาร์มาโคโลจีนะคะ ของคณะเภสัชศาสตร์ นะคะ มหาวิทยาลัยโอกายาม่าค่ะ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ โดยมีการนะคะวิจัยนะคะ เมื่อคริสต์ศักราช 1988 นะคะ พบว่านะคะ สารในกาโนเดอร์มานะคะ มีฤทธิ์นะคะในการรักษา chronic bronchitis ในหนูค่ะ โดยเขามีการสกัดนะคะ โดยใช้คลอโรฟอร์มนะคะ ในการสกัดสารนะคะสำคัญนะคะ ออกมานะคะจาก Ganoderma lucidum นะคะ ก็มีการใช้ สารต่างๆสกัดออกมาแล้วพบว่านะคะ สารที่สกัดออกมาเนี่ย สามารถนะคะจะ ไปมีผลนะคะ ยับยั้งการหลั่งฮิสตามีนนะคะ ออกจาก เซลล์ peritoneal mast cell ก็คือ mast cell นะคะ ที่จะได้มาจาก ช่องน้ำทางหน้าท้องนะคะของหนูนะคะ แล้วส่งผลนะคะให้เกิดแคลเซียม uptake เข้าไปในเซลล์โดยที่ ไม่ได้มีผลกระทบต่อระดับของ CAMP นะคะ แล้วก็ SDS PAGE Analysis นะคะ ได้ระบุว่า ไซโคออกตะซัลเฟอร์เนี่ย มันสามารถที่จะชักนำนะคะ การเปลี่ยนแปลงของโปรตีน binding นะคะ ที่อยู่ที่ cell membrane นะคะ ฟังก์ชันนะคะของ mast cell ได้นะคะ ส่งผลให้เกิด ปฏิกิริยาของ membrane protein นะคะ ที่จะยับยั้งแคลเซียม uptake นะคะ แล้วก็เลยส่งผลให้ หยุดยั้งนะคะ การหลั่งฮิสตามีนได้ค่ะ ซึ่งนะคะ method นะคะ การทดลองนี้คือเขาจะมีการใช้คลอโรฟอร์มนะคะ ในการสกัดแยก fraction ของ G. lucidum สารสกัดจาก Ganoderma lucidum ออกมานะคะ แล้วก็เอาไปทดสอบนะคะ ว่ามันสามารถยับยั้งการหลั่งฮิสตามีนจาก rat peritoneal mast cell ก็คือยับยั้งการหลั่งฮิสตามีนจาก mast cell ที่ได้จากช่องท้องของหนูแรดไหมนะคะ ค่ะ ซึ่งผลนะคะจากการวิจัยก็พบว่าสารสกัดนี้ค่ะ มันเป็น active นะคะ เป็นสารสกัดที่ active ที่ชื่อว่า cyclooctasulfur นะคะ cyclooctasulfur เนี้ยมันจะสามารถยับยั้งการหลั่งฮิสตามีนได้ค่ะ จาก mast cell ของที่เอามาจากช่องท้องของหนูแรดนะคะ ค่ะ อย่างมีนัยสำคัญค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ